สวัสดีค่ะ วันนี้พามาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัด Lampang นะคะ ตอนนี้เราเปิดให้บริการตามปกติแล้วค่ะ ตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ลานแสดงช้างหรือว่าที่จุดชิมชากับน้องช้างในวันนี้ค่ะ น้องๆพร้อมมากเลยค่ะ
กิจกรรมจิบชาชมช้างก็เป็นกิจกรรมใหม่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยได้จัดขึ้นสำหรับสายคาเฟ่ทั้งหลายไม่พลาดนะคะ ชุดนี้เพียงแค่ต้องสำรองล่วงหน้าสักนิดนึงทางหน้าเพจของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้สัมผัสกับช้างอย่างใกล้ชิดแบบนี้ค่ะ ถ่ายรูปสวยๆนะคะ
ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ให้มาเที่ยวที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ เราก็จะได้มาพบกับน้องช้างนะคะ ที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
เปิดประสบการณ์ใหม่มากอดช้างที่ Lampang กันนะคะ
สำหรับการแสดงช้างก็ยังคงมีให้เราได้ชมเหมือนเดิมนะคะ วันละสองรอบค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการนั่งช้าง จะนั่งแบบไม่มีแหย่งก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ มีให้เลือกหลายแบบด้วยกัน และกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะคะ ก็คือการอาบน้ำช้างค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราอาบน้ำช้างหรือว่าช้างอาบน้ำเรากันแน่ บอกไว้ก่อนนะคะว่าน้องช้างที่นี่ใจดีน่ารักค่ะ พร้อมที่จะหยอกเราเสมอนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้มาเป็นกรุ๊ปก็ได้นะคะ น้องช้างชอบเลยเพราะว่าอยากได้เพื่อนๆมาเล่นน้ำด้วยกันหลายๆตัว อย่างนี้เขาจะสนุกเล่นไม่เลิกกันเลยล่ะค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่ากอดช้างจะได้รับพลังอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ